ค่ะพบกับครัว Thaifin ครัวไทยในฟินแลนด์แล้วล่ะนะพี่น้องเอ้ย วันนี้จะมาทำเมนูไก่ทอดขมิ้นนะคะ วันนี้ไฮบริดค่ะ ลูกผสมก็คือไก่ทอดขมิ้นอ่าแต่จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ พี่หญิงจะพามาทำ เมนูใต้ๆนะคะ ใต้ๆอีกแล้วค่ะ ไก่ ไก่ทอดขมิ้นนะคะ เครื่องปรุงและก็ส่วนผสมก็ตามนี้เลยค่ะ เอาแบบง่ายๆเนาะเอาแบบง่ายๆชาวบ้านชาวบ้านเนาะพี่จะทำให้ลูกกินค่ะ ไก่เนี่ยค่ะได้มาแบบนี้นะคะอ่า สามร้อยกว่ากรัมค่ะ มีแป้งข้าวเจ้านิดนึงนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แป้งข้าวเจ้าเนี่ย แต่พี่ใส่กันน้ำมันกระเด็นนะคะ มีขมิ้น มีอ่า พริกไทยดำ มีกระเทียมนะคะ มีน้ำมันหอย มีเกลือ แล้วก็มีผงชูรสหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยว ส่วนผสมพี่หญิงจะเขียนไว้ให้ข้างล่างนะคะ ตอนนี้พี่หญิงขออนุญาตทำไก่ก่อนนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ กระเทียมตำหยาบค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะไหม้นะคะ พริกไทยดำกับขมิ้นนะคะ ตำละเอียดนะคะ อันนี้คือพริกไทยดำกับขมิ้นนะคะ ใส่เกลือค่ะ เกลือนี้ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ โอ้ใส่ให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากที่ล้างไก่ออกมานะคะ แป้งนี่ทำให้หนังกรอบแล้วก็ให้ ช่วยหนังกรอบแล้วก็ช่วยให้ส่วนผสมติดกับเนื้อไก่ดีขึ้นด้วยนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะก็ปิดฝาหรือว่าแรปไว้ก็ได้ค่ะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสักสิบนาทีนะคะให้ให้เครื่องปรุงซึมซับเข้าเนื้อไก่ค่ะ
นี่ค่ะไก่ของเราเมื่อครบสิบนาทีแล้วนะคะ สีก็จะเด้ง
ต้มหม้อใส่น้ำมันนะคะตั้งไฟให้ร้อนค่ะ นี่พี่กับสะโพกเนี่ยอย่าทอดพร้อมกันนะคะเพราะว่าชิ้นเขาไม่เท่ากัน ถ้าทอดพร้อมกันเนี่ย จะทำให้สุกไม่พร้อมกันนะคะ แย่ลงไปดูค่ะเนี่ยถ้าแบบนี้แล้วฟูแบบนี้นะคะก็คือทอดได้แล้วค่ะจะไม่ติดก้นหม้อเห็นไหมคะเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ ตอนแรกใช้ไฟแรงนะคะแล้วก็หรี่ไฟค่ะเป็นไฟกลางนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สุกแล้วนะคะเนี่ย หนังกรอบๆยั่วๆนะคะ น่องก็จะสุกยากหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีกระดูกค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงอะข้างนอกมันจะไหม้นะคะแต่ข้างในมันจะไม่สุกค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูตอนเสิร์ฟกันเลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ทอดขมิ้นยั่วๆของเราค่ะ กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อันนี้ไม่ใช่ข้าวคั่วนะคะ จะเป็นงาคั่วค่ะ แล้วก็กินกับตำหอยดองนะคะ มีข้าวเหนียวค่ะ พอดีอ่า ลาวฟินแลนด์อยากกินอาหารลาวนะคะ ก็แม่เป็นคนใต้เนาะก็ <laughs> ทำแบบใต้ๆอะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ